สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง วันนี้มาปะกั๋น บ่ได้ปะกั๋นเมินแล้ว วันนี้มากิ๋นผัดบะเขือใส่หมูสามจั๊นเจ้า กิ๋นกับข้าวสวยฮ้อนๆ เลยป้อแม่ปี้น้อง มา มากิ๋นข้าวตวยกั๋น บ่อู้พร่ำทำเพลงละ ผัดบะเขือ ลำขนาดเลยนะป้อแม่ปี้น้อง จิ้มผ่อตะกี้ละ ลำแต๊ๆ ผัดบะเขือจ๋นมันนิ่ม จ๋นมันอ่อนปู๊นนะป้อแม่ปี้น้อง มันจะลำ แต่เฮาผัดมันบ่ใค่สุก มันบ่เข้าซอสเข้าซีอิ๊วอะหยังเจ้า ลำขนาดป้อแม่ปี้น้อง เนาะ มันนานๆ ผัดเตื้อก็กิ๋นมัน อร่อย ลำขนาด หมายถึงว่าอร่อยมากๆ นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์นะคะ ผัดบะเขือ ลำขนาด กิ๋นตวยกั๋นเจ้าป้อแม่ปี้น้อง หากับข้าวลำๆ มากิ๋นตวยกั๋น อร่อยมากๆ ลำมากๆ ลำขนาด ฝนตี้ไหนตกพ่องเจ้า เมื่อคืนตกทั้งคืน แต่อากาศเลยเย็นๆ เลยเช้านี้ กิ๋นคนเดียว ลำคนเดียว อร่อยเลย ลำขนาด ป้อแม่ปี้น้องลองไปผัดผ่อเน่อ ใส่มันหอยเหีย ใส่ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาว น้ำตาลหื้อหน้อย ใส่รสดี เนาะ กิ๋นคนเดียวเลย บ่ใจ้จ๊อนก๋างนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง รู้สึกว่าแสงมันจะเข้า เปิดไฟ เนาะ ไปก่อนนะป้อแม่ปี้น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกั๋นใหม่ สวัสดีเจ้า